ปอ วรวรรณ คว้าตำแหน่ง Wives Thailand สองพันยี่สิบห้า ไปครอง เตรียมเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด Missus Globe เวทีนางงามสมรสระดับนานาชาติที่ประเทศจีนในปีหน้า โดยการประกวด Wives Thailand ไม่ได้เน้นแค่ความสวย แต่ยังมองหาผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดีและพลังบวกด้วย
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าผู้ชนะของเราทุกคนสมมงสมสมตำแหน่งอย่างที่พวกเราได้ตั้งใจจัดงานมาแล้ว ผู้ชนะก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ไปประกวด Missus Globe นะคะ ซึ่งในปีนี้เราก็ได้น้องปอวรวรรณเบอร์ห้าค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ คืออย่างฝ้ายก็จะเป็นดูในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะ เรื่องการเงินบัญชีแล้วก็รวมทั้งหาสปอนเซอร์ด้วยค่ะ หลักๆ คือหาเงินเข้าองค์กร
ค่ะ หน้าที่ของเมย์เป็น brand manager ค่ะ เมย์รู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์องค์กรค่ะ ภาพที่คุณเห็น production ทั้งหมดก็มาจากเมย์ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็สำหรับส่วนของของกรเองนะครับ ก็จะดูแลในเรื่องของโชว์ต่างๆ แล้วก็ blocking แล้วก็รวมไปถึงการ training ต่างๆ ด้วยกันครับผม
ค่ะ
พูดถึงภาพรวมวันนี้กว่าจะได้คนมงยากไหมคะ
ยากมาก
ยากมาก
ยังไง
แต่ว่าทั้งทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเราก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยที่แต่ละคนคือแบบเราคัดมาให้ให้ท่านคณะกรรมการเป็นคนตัดสินใจ
หนักใจมากค่ะ ค่ะ คะแนนกรรมการคิดคะแนนยากไม่เท่าไหร่นะคะ กรรมการแต่ละท่านมีคอมเมนต์ข้างล่าง ยาวมาก เราคิดว่าเรามีการเตรียมการ grooming สำหรับผู้ชนะของเราเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเมย์เป็น Missus Globe สองพันยี่สิบสอง Missus Globe คนแรกของประเทศไทย และเมย์ก็ทำงานในองค์กร Missus Globe มา เมย์รู้ว่ากองต้องการหาคนแบบไหนเพื่อทำงานเกี่ยวกับการส่งเสริมด้านการรักตัวเองนะคะ กอง Missus Thailand Globe กอง Missus Globe Thailand และกอง Missus Globe นะคะ มีจุดประสงค์เดียวกันค่ะ ในการส่งเสริมให้ทุกๆคนภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ เมื่อเรารักในตัวเองมากพอนะคะ เราจะสามารถมอบพลังงานดีๆ ไปยังผู้คนรอบข้างได้อย่างแน่นอนค่ะ ต้องบอกว่าคู่แข่งในเวที Missus Globe น่ากลัวมากๆค่ะ อย่างน้องปออาจจะมีข้อเสียเปรียบในเรื่องของส่วนสูง เพราะฉะนั้น performance น้องปอจะต้องโดดเด่น และ Missus Globe มองหาคนที่ empowerment ผู้หญิงที่รู้สึกท้อแท้ในชีวิต ให้กลับมารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและจะสามารถทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นน้องปอจะต้องเป็น spokesperson ที่พูดในเรื่องนี้สำหรับองค์กรค่ะ
ก็ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ จริงๆแล้วของน้องๆที่ Wives Thailand ทุกคนมีความสามารถเก่งเฉพาะด้านที่หลากหลายเนี่ยซึ่งวันนี้ค่ะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งเนี่ยก็คือเหมาะสมกับตำแหน่งจริงๆ กับหน้าที่ที่กำลังจะต้องได้รับกับ Missus Globe ในปีหน้า ค่ะเขามี personality ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็การพูดการค่อยการ give speech เนี่ยโอเคเลย ซึ่งสามารถจะพัฒนาได้ในอีกหลายๆด้านค่ะ ทุกๆสิ่งเนี่ยเราสามารถพัฒนาได้ก่อนที่จะก้าวไปสู่เวทีโลกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยทำได้อยู่ที่ว่าได้รับการพัฒนาแล้วก็ขอให้กำลังใจเชียร์น้องๆนะคะ เชียร์น้องที่ได้ให้ก้าวสู่เวทีโลก แล้วก็มีอะไรปรึกษาได้หมดในฐานะที่เป็นรุ่นพี่มิสซิสเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับเวที Wives Thailand นะคะ เราต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงค่ะ เราต้องการให้ทุกคนรู้ว่า Wife ไม่ใช่แค่ภรรยาค่ะ แต่ Wife ผู้หญิง Wife คือคนเก่งที่ลงมือทำ เรามีผู้หญิงข้างหลังเรามากมายที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ Wife เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง เธอเป็นผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดี เธอเป็นผู้หญิงที่มีพลังงานเหลือล้น เราอยากให้คำว่า Wife ทรงพลังและอยากให้ทุกคนได้รู้จักกับ Wives Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอ วรวรรณ ธนโชติค่ะ Wife ศูนย์ห้า ค่ะ เป็น The Winner Wives Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ไว้ศูนย์แปดค่ะ กัญญวีเรืองรักเดชากร เป็น Ambassador ค่ะ
ไวฟ์หนึ่งสามค่ะ โฟมอนบุรินทร์ใจสิงห์ผู้หญิงใจดีเป็น Talk the Winner ค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงภักจิรากุศลทิพย์เจริญค่ะ เป็น Walk Winner ค่ะ
สวัสดีค่ะ มอลลี่ อมรรัตน์ สิงห์สิริ ไว้ศูนย์สาม เป็น Look Winner ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะ ตอนที่อ่า Missus Globe ขึ้นมา มอบสายสะพายก็ยังบอกค่ะว่าแบบ I think I dream <laughs> ยังไม่เชื่อว่าอ่ามันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปอก็จะมีการอ่า groom ตัวเองนะคะกับอ่าพี่ๆทีมงานนะคะ ปอยังต้องรู้ตัวว่าปอยังต้องพัฒนาอีกค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าของเรื่อง performance หรือว่าการตอบคำถามใดๆ คิดว่าทีม Wives Thailand ช่วยได้แน่นอนค่ะ
วันนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ขอบคุณครอบครัวค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณสามี ขอบคุณเพื่อนมากๆ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะก้าวออกมาทำตามความฝันของตัวเอง ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องหยุดฝัน แค่เพราะว่าเราเปลี่ยนสถานะเป็นภรรยาหรือเป็นแม่ เรายังมีสิทธิ์ที่จะทำตามความฝันของตัวเองได้จริงๆค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจนะคะกับตำแหน่ง Ambassador ของ Wives Thailand แล้วก็ต้องขอขอบคุณตัวเองก่อนที่เปิดโอกาสให้เข้ามาอยู่ในครอบครัว Wives Thailand และได้รับตำแหน่งนี้ ขอบคุณลูกที่คอยผลักดันแม่ให้มาประกวด เพราะว่าลูกบอกเสมอว่าแม่ทำได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณพี่ต่อค่ะ
ค่ะ โฟมอนนะคะต้องขอขอบคุณ ครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับมงนะคะเพราะว่าปกติโฟมอนอยู่สายตลกค่ะก็เป็น เอ็ม ซี สายตลกพิธีกรสายเฮฮาปาร์ตี้นะคะแต่วันนี้มันเป็นการ ข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ทำในสิ่งที่แบบโฟมอนไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่คิดว่าจริงๆแล้วเฮ้ยฉันก็สวยได้นะเนี่ยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ
คุณพี่ล่ะคะ
ค่ะ หญิงนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะกับเวทีนี้แล้วก็เป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งที่ได้ประกวดนางงาม ได้ตำแหน่งนี้ก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลย ที่อยากขอบคุณตอนนี้คืออยากขอบคุณทุกคนในชีวิตเลยค่ะ ทั้งตัวเองที่กล้าที่จะออกมาและทำได้ดีขนาดนี้ ขอบคุณครอบครัวที่อยู่ข้างๆคอยสนับสนุน ขอบคุณเพื่อนทุกคนตั้งแต่เพื่อนอนุบาล ยันมหาลัยยันเพื่อนในชีวิตในการทำงาน ทุกคนคอย support ตลอดการประกวดหรือว่าให้กำลังใจตลอดเลยค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
คุณพี่ค่ะ
ค่ะมอลลี่นะคะก็รู้สึก ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่ามอลลี่น่าจะอาวุโสที่สุดในเวทีนี้แล้วก็วันนี้ก็ไม่คิดนะคะว่าตัวเองจะได้รับมงในตำแหน่ง Queen Look นะคะ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะเอ่อครอบครัวนะคะ เพื่อนกัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ มาร่วมเชียร์แล้วก็มาร่วมให้กำลังใจมอลลี่และจะบอกมอลลี่ตลอดว่าพี่มอลลี่ทำได้ พี่มอลลี่สู้ๆนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าเวทีนี้เป็นเวทีของผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้ว ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้ว มีคุณภาพขนาดไหน มีพลังขนาดไหน ว่าอยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ กล้าที่จะก้าวออกมาทำตามความฝันนะคะ อย่างที่ปอบอกค่ะ แค่เราเปลี่ยนสถานะไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องหยุดรักตัวเองนะคะ เราสามารถรักคนอื่นไปพร้อมๆกับการที่เรารักตัวเองได้ด้วย แล้วปอนะคะก็จะขอทำหน้าที่นะคะ เป็นตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์นะคะ ในเวทีโลกได้อย่างเต็มที่ค่ะ